สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมผู้จัดการทีม Kee Mao United ก็หายไปซะนานนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับก็คือเนื่องจาก ไอเทมที่เข้ามาใหม่แต่ละอย่างนี่ดูเหมือนมันจะไม่คุ้มอะครับ วันนี้ ก็มีของใหม่เข้ามานะครับก็คือกระทงเสี่ยงโชคครับ ต้อนรับวันลอยกระทงครับ ราคาชิ้นละ 3,000 แคช ก็ข้างในก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี กุญแจทอง 08E 1 ชิ้นการ์ด 700,000 เลเวล 13 คัด 300 ชื่อ คัด 200 ชื่อ การ์ด 4 ล้าน แล้วก็ 100 ชื่อครับ ผมคิดว่ามันคงจะมีแค่นี้ครับ ไอ้ส่วนไอ้3อันบนนั่น คงไม่ได้ครับซื้อ 10 ชิ้นครับ ได้อีก1ชิ้นครับมา ซื้อให้หมด11 ชิ้นครับ ทีละอันครับมา อันแรก ท็อป 300 ครับใบที่2 300กุญแจทองครับ ท็อป100นี่ถือว่าดีนะครับผมคิดว่าดีนะท็อป100เนี่ย รัวๆเลยครับมา เหลืออีก5ชิ้น ขอการ์ด4 ล้านมาสักใบหนึ่งก็ยังดีวะ หมดแล้วครับ300 บาท จะสีทอง4ชิ้น ได้การ์ด 700,000 มาใบเดียวนะครับทุเรศมาก ได้กล่องสีทองมา4ชิ้น Simulation โอ้โหโตเปลี่ยนชื่อ โอเค top 100การ์ดสุ่ม EP นี่ครับ top 304ใบ ไม่ต้องคัดครับ รัวๆเลยครับ มาครับโรเซน่า อือหือ อือหือ top 103ใบครับ สงสัยจะเจ๊งยับหัวรอบนี้ ทีละใบครับ บอริเอโลครับ 360,000ดาวิดบีย่าครับ5 ล้าน ก็ยังเจ๊งอยู่ดีวะ มาใบสุดท้าย โทปอลครับ หมดไปแล้วครับ มันจะแถมให้พวกนี้ให้ดีกว่าครับ ลุ้นเวอร์รีเจนครับ อือหือ อ้าวค้าง ช้า นาน อะไรเนี่ย ยังไงล่ะเนี่ยพ่อคุณ เวรกรรม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จะหลุดก็หลุดไปเลยวะ นี่ขนาดยังไม่ได้เล่นนะครับ แค่เปิดการ์ดนะเนี่ย วิดิก คาลิก วาเลรอน แอชลีย์โคครับ โคโลตูเล่ จอห์นเทอร์รี่ นี่50นะ เบน50นะเนี่ย มีหลักแสนโผล่มาตัวเดียวเอง มัน50จากท้ายเปล่าวะ ไปเบส30ครับ 80,000 ครับตัวแรก โอเคครับดาราอาราบาขายได้ครับ 750,000 ตามด้วยจอห์นเทอร์รี่ ยาย่าตูเล่ โคโลตูเล่ครับ น้องมาพี่ตามมาด้วยครับ ใบสุดท้ายครับ legend มา นี่อ่ะ บอทแมร์ legend ก็หมดไปแล้วครับ 300 บาทได้มาประมาณ 5-6 ล้านเท่านั้นเอง ถือว่าเจ๊งครับ เจ๊งยับเลยอ่ะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของผมก็กดไลค์คลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดติดตาม channel Kee Mao United ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ